ทับเลเบล โอเค ไป โนหนึ่งมาแล้วครับ <coughs> มาดิมาดิ <coughs> สวนดิสวนดิเอ้ยสวนดิเอ้ยสวนดิเอ้ย สวนดิสวนดิสวนดิ สวนดิสวนดิ สวนดิสวนดิเอ้ยเอ้ย เอ้ยสวนสักปัดดิเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่สวนวะทำไมไม่สวนวะเอ้ยเอ้ย โอ้อะไรวะไม่สวนสักหมัดเลยวะ อุ้ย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 ไม้เบสไม้เบส เล่นเหลี่ยมเหรอ ตุ๋ยเหรอ เล่นที่เบอร์เหรอเล่นที่เบอร์เหรอเล่นที่เผลอเหรอ
ว่านี่เมาหัวเลยบ่ล่ะ
นี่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 มึงเล่นที่เผลอเหรอ เล่นที่เผลอเหรอครับครับครับ
ใจแบบเดียว
โอ้อะไร
เอายาหมอ
ชอบลุมกันอ่ะเอออะไรวะ